สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2565 หม่อมเจ้าอุทัยกัญญาภาณุพันธ์ พระราชปนัดดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ทรงกรุณาให้ นายนกร สุคนธชาติ ปฏิบัติหน้าที่แทนองค์ เป็นประธานงานประทานเกียรติบัตรแก่ทูตเยาวชนและวัฒนธรรมสยาม โดยงานนี้ผู้บริหาร Challenger Kids Thailand และผู้ก่อตั้งโครงการคัดเลือกทูตเยาวชนและวัฒนธรรมสยามจังหวัดและประเทศ คุณออม ณัฐภัคนันท์ ทัศมณีรุ่งสิริ พร้อมทูตเยาวชนและวัฒนธรรมสยามจังหวัด ทั้ง 77 จังหวัด 77 มงกุฎ คัดเลือกตัวแทนจังหวัดละ 1 คน ฝากเชิญชวนทุกท่านร่วมมาสมัคร Challenger Kids 2022 โครงการคัดเลือกยุวทูตรักวัฒนธรรม ชิงถ้วยประธานจากหม่อมเจ้าอุทัยกัญญาภาณุพันธ์ค่ะ
ออมนะคะในนาม ตัวแทนนะคะ แล้วก็ผู้จัดนะคะ Challenger Kids Thailand นะคะ แล้วก็โครงการคัดเลือกทูตเยาวชนและวัฒนธรรมสยามนะคะ น้องๆที่มารับเกียรติบัตรในวันนี้นะคะ ก็คือน้องๆที่ได้ผ่านการคัดเลือกนะคะ จาก โครงการทูตเยาวชนและวัฒนธรรมสยามค่ะ โดยน้องๆทุกคนนะคะก็จะคือเป็นผู้ที่มีความสามารถนะคะ เกี่ยวกับทางด้านวัฒนธรรมไทยนะคะ แล้วก็มีโปรไฟล์ที่ดีค่ะ ค่ะ แล้วก็ในโครงการนี้นะคะ เราก็มุ่งเน้นนะคะถึงการสืบสานวัฒนธรรมไทยเป็นหลักนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้เราจัดตั้งโครงการมาเพื่อช่วยส่งเสริมนะคะ แล้วก็โปรโมทนะคะ จังหวัดนะคะ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะของการ ช่วยเหลือเศรษฐกิจทางประเทศ เพื่อให้การโปรโมทในส่วนนี้ของเยาวชนไทยได้เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่จะทำให้ คนไทยแล้วก็ต่างชาตินะคะ เล็งเห็นถึงความสำคัญนะคะของ จังหวัดของผลิตภัณฑ์ประจำจังหวัดนะคะ แล้วก็วัฒนธรรมไทยของประเทศไทยเราด้วยค่ะ ค่ะ ในส่วนนี้นะคะ โครงการทูตเยาวชนและวัฒนธรรมสยามนะคะ ก็จะคัดเลือกจากโปรไฟล์นะคะ คือเด็กๆทุกคนนะคะ ก็จะต้องมีความสามารถนะคะ ที่เกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมไทยนะคะ แล้วก็สามารถเป็นตัวแทนของจังหวัดได้นะคะ โดยคัดเลือกนะคะ จังหวัดละ1ท่านค่ะ โดยการส่งโปรไฟล์นะคะ ได้ที่เพจ Challenger Kids ค่ะ ค่ะในส่วนนี้นะคะโดย โครงการของเรานะคะได้เริ่มต้นตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะแล้วก็ในบางส่วนนะคะก็จะมีการได้เข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะแล้วก็จะได้ร่วมกิจกรรมนะคะกับวัฒนธรรมทางจังหวัดนะคะในส่วนนี้แล้วก็ถ้า Challenger Kids Thailand นะคะ มีกิจกรรมใดๆนะคะก็จะเชิญน้องนะคะว่าเป็นตัวแทนนะคะ Challenger Kids Thailand เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานวัฒนธรรมไทยค่ะ
ครับน้องต้นน้ำนะครับก็รู้สึกดีใจและภูมิใจมากๆครับ ครับที่น้องต้นน้ำได้ตำแหน่งนี้นะครับ เพราะว่าน้องต้นน้ำนะครับได้เอาวิดีโอนะครับไปเผยแพร่ที่ชุมชน และก็โรงเรียนของน้องต้นน้ำนะครับ ปรากฏว่ามีคนสนใจวัฒนธรรมไทยของเรามากขึ้นครับ น้องต้นน้ำภูมิใจและดีใจมากๆครับ แล้วก็พ่อกับแม่ก็ภูมิใจในตัวน้องต้นน้ำมากๆครับ แล้วน้องต้นน้ำนะครับก็ดีใจครับที่น้องต้นน้ำเนี่ยสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน แล้วก็น้องต้นน้ำเนี่ยได้เป็นทูต ประจำจังหวัดครับ
สวัสดีค่ะ น้องอันดา เด็กหญิงณัฐริยาสุวรรณน้องอันดาเป็นตัวแทน ทูตเยาวชน และวัฒนธรรมสยาม จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะน้องอันดาขออนุญาตพูดภาษากลางนะคะ ทุกคนจะได้ฟังข้างง่ายขึ้นค่ะสำหรับในงานนี้นะคะ น้องอันดาก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็เป็นสมาธิที่ดีมากเลยค่ะ แล้วก็ น้องอันดานะคะได้เป็นตำแหน่งทูตเยาวชน และวัฒนธรรมสยามนะคะ ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ น้องอันดานะคะได้ เกิดการก็แบบ ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้อันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณออมนะคะ ผู้ตำแหน่งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีเจ้า หนูจื่อเด็กหญิง อิซาเบลล่า เกียรติรัตนวิภาค จื่อเล่นจื่อน้องเบลล่าเจ้า หนูอายุ 8 ปี กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลเจียงไฮ้ป.2/2 เจ้า น้องเบลล่าภูมิใจ แล้วก็ดีใจที่ได้รับตำแหน่งทูตเยาวชนและวัฒนธรรมสยามของจังหวัดเชียงรายเจ้า ขอบคุณเจ้า
ไม่ซุงค่ะ สวัสดีเจ้า น้องต้นข้าว เด็กหญิงรู้คุณชัยมงคล อายุ 10 ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านแม่โจ้ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่เจ้า น้องต้นข้าวทูตเยาวชนและวัฒนธรรมสยาม ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนเจ้า น้องต้นข้าวดีใจขนาดที่ได้รับตำแหน่งนี้ น้องต้นข้าวจะเผยแพร่วัฒนธรรมของเจ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอนเจ้า ยินดีเจ้า ยินดีเจ้านักเนอเจ้า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิวาพัฒน์เบญจใจพัฒน์ชื่อเล่นน้องแพรไหมค่ะ ทูตเยาวชน และวัฒนธรรมสยามสุรินทร์ค่ะ น้องแพรไหมภูมิใจมากๆเลยนะคะ ที่มารับรางวัล น้องแพรไหมได้สร้างวิดีโอค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้า หนูชื่อเด็กหญิงนันทิชาอิมนาง ชื่อเล่นน้องอินดี้ เป็นตัวแทนทูตเยาวชนและวัฒนธรรมสยามจังหวัดเลยจ้า น้องยินดีดีใจหลายที่ได้มางานนี้ น้องยินดีได้เผยแพร่รางวัล ขอบคุณจ้า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิญญาพัฒน์วรวัฒน์ชัยกุล ชื่อเล่นชื่อน้องโฟกัส อายุ 10 ปี เป็นทูตเยาวชนและวัฒนธรรมสยาม ประจำจังหวัดสมุทรสาครค่ะ วันนี้น้องโฟกัสก็ดีใจมากๆค่ะ และภูมิใจที่ได้เผยแพร่ วัฒนธรรมของ จังหวัดสมุทรสาครค่ะ
สวัสดีค่ะ โฟกัส เด็กหญิงธีริศราวดีตั้งภักดี ทูตเยาวชนและวัฒนธรรมสยามจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ หนูรู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากค่ะสำหรับการเป็นตัวแทนในครั้งนี้ หนูจะปฏิบัติหน้าที่ในการโปรโมทผ้าสาเกตค่ะ อย่างชุดราตรีที่หนูใส่มาในวันนี้ก็ทำมาจากผ้าสาเกตเช่นกันค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ และหนูจะโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ โดยในตอนนี้ไฮไลท์ของเราจะอยู่ที่หอโหวดค่ะ ถ้าทุกท่านมาเที่ยวที่จังหวัดร้อยเอ็ด หนูจะพาไปเที่ยวที่หอโหวดนะคะ มาเที่ยวร้อยเอ็ดนำกันด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อโอปอ สุภาวิดาสุทธิประภา ตัวแทน เยาวชน ทูตเยาวชนและวัฒนธรรมจังหวัดมุกดาหาร หนูรู้สึกภาคภูมิใจและดีใจหลายหลาย และหนูก็สิ ให้เกิดประโยชน์ โดยการโปรโมตสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ ของขึ้นชื่อของจังหวัดมุกดาหาร โดยให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าผ้าพระราชทานและผ้ามัดหมี่ลายขอมที่เจ้าฟ้า วิรัต ได้พระประทานให้ชาวจังหวัดมุกดาหารค่ะ และมื้อนี้น้องโอปอได้สวมชุดที่เพิ่น พระประทานให้รู้สึกดีใจหลายหลาย และถ้าทุกคนได้มาเที่ยวจังหวัดมุกดาหารต้องประทับใจแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องน้ำหอมนะคะ เด็กหญิงพันรพีวิจิตรพันธ์ เป็นทูตเยาวชนและวัฒนธรรมสยามประจำจังหวัดภูเก็ตค่ะ วันนี้รู้สึกดีมากค่ะที่ได้มาเป็นตัวแทนของจังหวัดภูเก็ตที่นี่ แล้วหนูก็คิดว่าหนูจะใช้ตำแหน่งนี้นะคะ เป็นการเผยแพร่วัฒนธรรม แล้วก็ของอร่อยๆของจังหวัดภูเก็ตให้เพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ทุกๆคนที่กำลังชมอยู่ค่ะ หนูจะพยายามทำตำแหน่งนี้ให้ดีที่สุดขอบคุณทุกคนค่ะ
ค่ะ ในส่วนของปีนี้นะคะก็จะเป็นการประกวดChallenger Kids Thailand นะคะ ซึ่งปีที่ผ่านมานะคะจะเป็นในโครงการสืบสานวัฒนธรรมไทยนะคะ แต่เราก็ยังคงสืบสานวัฒนธรรมไทยเหมือนเดิมค่ะ ด้วยการคัดเลือกนะคะยุวทูตรักวัฒนธรรมไทยนะคะ โดยในปีนี้นะคะก็จะมีนะคะในส่วนของภาคอีสานเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็คือทุกท่านนะคะที่ลงสมัครนะคะ ในส่วนของภาคอีสานก็จะมีการออดิชั่นในส่วนของภาคอีสานด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของภาค เหนือกลางใต้นะคะ ก็คือจะมาออดิชั่นกันนะคะ ในส่วนของภาคกลางนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ในส่วนของภาคอีสานเนี่ยจะมีคุณย่านะคะ จะเป็นคนดูแลนะคะ ซึ่งถ้าเกิด ใครสนใจนะคะ สมัครนะคะ ประกวดนะคะ ในโซนของภาคอีสานสามารถมาสมัครกับคุณย่าได้เลยค่ะ
อยากให้พูดในส่วนของที่คุณย่าได้รับผิดชอบดูแลตรงนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ คุณย่าเป็นPDของภาคอีสานนะคะ ซึ่งคุณย่ามองเห็นความสำคัญของวัฒนธรรมทางของคุณออมนะคะ ซึ่งคุณย่าส่งหลานมาประกวด2 ปี แล้วคุณย่าชอบ ของ วัฒนธรรมไทยมาก เพราะว่าไม่อยากให้เด็กรุ่นหลังลืมวัฒนธรรมไทยของเรานะคะ สิ่งใดที่เราสามารถสืบทอดได้ ก็อยากให้สืบทอดต่อไปยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าสิ่งนี้มันเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยของเราจริงๆนะคะ ซึ่งผลต่อมาเด็กที่ประกวดไม่ว่าจะรุ่นนี้หรือต่อไปเรื่อยๆ ก็จะเล็งเห็นว่าวัฒนธรรมของประเทศไทยมีอะไรบ้าง จากภาคไหน ภาคเหนืออีสาน ภาคตะวันออก ภาคใต้ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างจะรวมกันในรายการของวัฒนธรรมไทยสุรินทร์ เอ้ยโทษนะคะ วัฒนธรรมของประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้น เด็กๆควร เล็งเห็นคุณค่าของวัฒนธรรมไทยเราด้วยนะคะ ขอฝาก ภาคอีสานไว้ด้วยค่ะ ค่ะ ช่องทางรับสมัครก็สมัครทางคุณย่ามานะคะ ภาคอีสานนะคะ อาจจะเป็นในนามของ First Star ก็ได้ หรือในนามของคุณย่าส่วนตัวเพจนะคะของ First Star ค่ะ First Star 2020 นะคะ
ค่ะ ในส่วนของออมนะคะ ก็อยากจะขอนะคะ เชิญชวนนะคะ ให้เยาวชนไทยนะคะ ทุกๆคนนะคะ หันมารักแล้วก็อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยร่วมกันนะคะ ซึ่งในยุคสมัยนี้นะคะ วัฒนธรรมไทยเริ่มเป็นสิ่งที่หายากและหาดูได้ยากแล้วนะคะ จึงอยากที่จะสร้างแล้วก็ก่อตั้งโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้วัฒนธรรมไทยยังคงอยู่นะคะ อยากจะให้เด็กๆนะคะ หันมาฝึกฝนนะคะ เกี่ยวกับการแสดงนะคะ แล้วก็การแต่งกายนะคะ มาหาความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยร่วมกันนะคะ ด้วยการมาประกวดนะคะ Challenger Kids Thailand ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ